บรรจงจูบจอมใจว่าแก้มใสกว่า เมื่อก่อนจะไปก็ใจเป็นห่วง สีหน้าแม่ดวงตา สาวากอดกายประใจจาน สวัสดีนะพี่ข้าหม่อมฉันนะ ก่อนเราจะจากไป หม่อมฉันอะไรเป็นที่สุดจะขอจูบทูลกระหม่อมครั้งสุดท้ายเออ เออ อืมไม่จำเป็นนะจะไม่ไปนะนะฉันไปก่อนนะ น้องนะสว่างเชิญเถอะเพคะ มาอย่างเลี้ยวลังมาฟังทุนสบา มาอย่าน่ารอว่ารักนั้นนักนะ ตามมาดูผู้ว่าหน่อย แม่จนไกลตาสงสารนางสาวา จะมาวน แล้วประคองกันกัลยา มาราศีเมื่อสามีกลับไปอะไรตอน เราชักมาแล้วตั้งหน้าพากายจนกลับเหนือคน เบญจราชธานี แล้วออกจากวังตั้งหน้าก็พากายมุ่งมาไม่ รีบไป บุรีสิ จะยับยั้งตั้งก็ต่อกันนี้แล้วยกว่าที่เติมความ แม่ตามนิยาย แล้วว่าตามนิยายจะยกว่าที่เติมความ โอกล้าวนางอยากอักคีงามเอ้ย เมื่อกล่าวถึงนางอัคคีนางยักษ์ เมื่อในเปรยักษ์ก้าวกล่าวลาวกะยาย ว่ารูปล่อนอนอรินสิ้นอะไรกับเจ้าชายไกสุวรรณ ตั้งสองรา แล้วได้จำปรางจากแต่อาณาจักรประสงค์สักตามพอทอนักนะ แล้วคนในเมืองเลืองลือกระบือมา นางมาราสามความตามเรือด้อย แล้วได้ออกจากนครเดชแก้พระท่านในกราบการพระพิยา เข้าป่าใหญ่ มาสกัดหน้าองค์หรือประสงค์ชัยโดยผีไม่รู้เรื่องในเมืองมาร แล้วพยายามจับองค์ประสงค์ฤทธิ์ ไว้เชยชิดรวมรักสมัครบ้าน แม้นไม่รักจะฆ่าพระกุมารในวายปราณเสน่ห์ปา เดผีปราณีความกลัวอยากจากขอ แม่ แล้วต้องก็ตัวเมื่อรับเป็นพวก ชอมใจแม่หน้าไม่บัดสี แล้วนึกถึงพอทอถึงแม่ ตั้งแต่จากธานีน้องกับพี่ปากัน มันมั่นใจ แล้วตัวพี่นี่มารักสมัครน้องมาปกครองอยู่กับนางกลางป่าใหญ่ ไม่ถึงลิ้งถึงฟังแม่หน้าอย่างร้อนใจ ไม่คิดไปถึงพอ ก่อเกิดกาย รับมาซา ถึงไพรแปรจากเขาการูนี่นะนายสู้สู้นางเออไม่รู้ว่า สำหรับน้องได้เห็นจิต ที่ประคิดแยบคายนี่ไม่ใช่ว่าจะแกล้งทิ้ง สิ่งสำคัญ แม่นพาได้พี่จะพาไปอาณาจักรโปรความรักเหนืออ้อมเอาไว้ตาน้อมควัน นี่ถ้าพาไปถึงถึงประเทศก็แก้ขันชนตั้งนั้นก็จะนินทา ว่าไม่ดีโปรดต่างจากศาสนา น้องเรามารัก แล้วเพราะต่างชาติศาสนาเรามารัก โอ้ส่งสักตัวน้อง ปล่อยมองสิ ถ้าปล่อยได้แล้วจะปล่อยไป ซึ่งหัวใจน้องกะดีรู้ว่าพี่ทุกร้อง นอนไม่ลง แต่เมื่อร้อนจิต ที่น้องคิดว่าด้วยวันเพราะลูกอยู่ในครรภ์นะเด้มันต้องฟ้อง นึ่งถ้ารู้ถึงเจตานี่นะชีวะจะปลงพี่นั้นคงกล้าใจไหวพรัน เพราะแสงเพลิงราพยักกันศักดิ์สิทธิ์ ตั้งสิบทิศ กลัวดิตามีปฏิญาณ เห็นใจน้องเตือนน้อง จงโปรดปรานตาสงสาร ให้บอกคลอดไปลูกยา แล้วลูกก็น้องจะต้องงอไปกับพี่ ซึ่งตัวน้องนี่พี่ก็ไม่ลงโทษซะ อ่ะตกลงถ้าอย่างนั้น อ่ามันบายใจไปเลย เท่ากับเราตกลงกันแล้วไอ้นี่มาไม่ใช่ว่ามาเมียรู้แล้วนั่นแหละ ตัวตัวแกลงตัวตัวรู้หลวงนะเพราะเข้ากระช่อนถูกบ้านถูกเมืองว่าออกจาก นครเบญจาคีรินนั้นเที่ยวตามพอมาในป่าเพราะพรวิ่งเข้าป่าไม่ได้ไปหัวเมืองนึงหัวเมืองใดการนี้ต้วนมาสกัดทางกว้างหน้าอยู่แล้วกับผีต้วนเป็นคนใหญ่คนโต เป็นยอดเยี่ยมอันธพาลทีเดียวแหละแม่เอ้ย ชื่อพลือวะแสงเพลิง ตัวชื่อนางอัคคี อยู่เมืองไหนอัคคีรม ลุงในไฟเพ่ แสงเพลิงนั่นก็ไฟ นางอัคคีนี่ก็ไฟ อัคคีรมนั่นก็ไฟ นี่มันอยู่ ในในสุดร้อนทั้งพี่ นี่แต่พอดีแต่มันพุ่งใหญ่เหล่าด้วยเมืองเลย ว่าไม่น่าความจริงไอ้หมอไอ้โอ้เป็น เออในด้านนาเทวานองที่ไรก็ไม่ใช่แกชอบใจตั้งใจอะไร แต่นักหน้าก็มาอยู่กันก็มันปุ่งใหญ่ได้ อืมเออเพราะนั้นมันไม่กว้างเลยแล้วชอบไม่ชอบก็ดีก็ว่า ไม่ชอบแต่หัวใจหรอกล่ะแต่สัตว์นู้มันชอบกันแล้วรู้แล้วเมื่อรู้ สัตว์ไรมันหรอก เออ สัตว์นั้นสัตว์คนนั่นแล้วคือว่าพือละเมือง นั่นมันว่ามาโตมันมันโกรธแล้วทีนี้มันมันให้ไปกับพระแสงพระสินได้ กำนันพระสินได้เอาไปไม่รู้ป้าไปบอกมูตำบโรว่าพือนั่นแล้วนั้น ลำมาตามพ่อที่มาได้ลูกลบไปสิ ไอ้นั่นเล่งหายดอกถ้าเกิดถ้ามาเด็กเลยที่อุ้มกันมานี่ เราเราบอกว่าเด็กเขาให้ใช่แล้ว ก็ว่าแล้วแต่อยู่ไกลๆพ่อมันล่ะ กันเนื่องจากเราเว้นมาหน้าอยู่พอเหมือนเหมือนพระสินได้กะแม่มันดีทุ่มจะก็เราก็ไปแล้วเราว่านั่นแล้วถ้ารู้ความจริงมันไม่มีความจริงเบื้องเออ ไอ้นั่น ก็ไม่ตามได้ก็เกิดเราไอ้หมอ ฉันถ้าหากว่าฉันเลี้ยงไม่ได้ฉันจะไม่ให้พ่อมันไปหรอกจากข้าวเจ้าใจกับ นี่ตัวเลี้ยงไว้ไม่ได้เพราะเหตุว่า เจ้าว่าตัววายผีของตัวจะต้องรู้พี่ต้องรู้ว่าตัวมามีผัวเป็นมนุษย์นั่นนะสิ แล้วก็การมีผัวสำหรับผู้หญิงมันจะต้องมีพิธีรีตองผู้ใหญ่ก็จะต้องรู้ก่อน ที่นิ่งๆเราเดินทางมาได้กันอย่างนี้ก็ไม่เห็นใครหรอก กูในขวัญเมืองถึงจะชั่วจะดีก็กูน้องของกษัตริย์แห่งยักษ์เหมือนกันตัวใหญ่เหมือนกันตัวหญิงใหญ่เหมือนกัน แล้วพันธุ์กันจากการเทวายุกันนี่อันนี้ไม่ได้รังเกียจถึงตระกูลผุนชาติไม่รังเกียจถึงศักดิ์ศรีอะไร ในเมืองตัวไม่ความมาตัวมันใหญ่เยี่ยมแล้วในเมืองเราก็สำหรับว่าประเทศอะไรนี่ใหญ่เยี่ยมแล้วแต่ว่าไปมากันไม่ได้พากันไปไม่ได้ ตัวเอาประเทศได้ไปกับอายุไม่ได้ในเมืองยักษ์เราเอาตัวไปกับตัวตัวอยู่ไม่ได้ในเมืองเรานั่นกูก็เห็นความอ่านี่ได้เห็นความก็ไม่ความว่า ถ้าเราตกลงกันแล้วกับนั้นดีแล้ว เอาตกลงกันนั้นเหมือนตัวขีดอย่างดีแล้วแหละ เมื่อพอตอนยาวน้องจะลาพี่นะ ท่านพระสุริจันทร์เย็นบายับ กลับมาเชิญเถอะน้องนะ เร็วลาวลมโน้มนาวได้พูดจา เจ้าไปป้าอย่าให้คำน้องเอ้ย พี่รำพัน ไม่เสียทีที่พี่มาพบประสบปักไม่เสียทีที่เรารักกับเหนืออ้อมจอมควันแม่นะ ตึงรูปชั่วตัวจะดำไม่นี่ไม่ซ้ำกันเมืองนะแน่แน่เลยน้อง แต่ใจนั้นดีเยี่ยม ไม่เทียมนาง เมื่อหนึ่งว่ากากระบองน้อง ไม่ใจเราจะมาลองรูปพูดแล้วจูบสองแก้ม ไม่ใช่มองมั่ง เมื่อความปลื้มใจ พ้นที่ยาขีนะ เลวลาพลางจะทำที่สำนักไปแล้ว น้อง นึกว่าทำอะไร บัวไม่ให้จำน้ำไม่ให้คนแต่ความจริงกันน้องเกลียดอยู่เกลียด ที่นี่ไม่ความว่าลูกมันในท้องแต่มันให้เราไปเนี่ยเราทายกันที่ว่าลูกมันเป็นอะไร มันเป็นคนเหรอ เป็นคนนั่นแหละเหมือนแม่มันเหมือนพ่อฮะแต่ถ้าลูกมันเหมือนแม่มันสักทีอะแต่กูว่าลูกมันเหมือนพ่อมากกว่า เรื่องอะไรล่ะเพราะแม่มันรักพ่อมากที่นี่ความเพ่งนั่น เมื่อความเพ่งนั่น ความเพ่งความสนใจของแม่มันที่นี่แล้วลูกเหมือนเหมือนพ่อนะ สำหรับลูกเหมือนแม่นะคงไม่เหมือนเพราะน้องสิ้นไรนะไม่ไม่ได้สนใจกับแม่มันฉันเกลียดฮะเขาว่าเราเกลียดลูกลูกไม่เหมือนแม่นั่น ที่นี่เมียรักพ่อมันที่นี่ไม่ความมันลูกในท้องต้องเหมือนพ่อนะ ความเพ่งนั่นเมืองนั่น อ๋อความเพ่งเหมือนกับสมพันธ์มานั่นเลย ก็เอาหมาตัวใหญ่ๆมาเขียนฝาไปที่คอกหมาให้หมาตัวเมียตัวมงนั่นเล่หรอกล่ะ ก็เล่แล้วทีนี้ได้ลูกมาเป็นหมาตีดหมาใหญ่หมาหมาใหญ่ นั่นก็สมมาปานนั้นหรอกล่ะความแพงนี่สำคัญนั่นเมืองนั่น ไม่เห็นมึงนั่นหรือแม่มึงเล่แผลจางมึงเล่นะมึงเล่กัน จะแม่มึงแพงเราเตะแผล ได้บันทึก อ่าและทีนี้สำหรับน้องน้องผมไม่ขอตักเตือนว่าสำหรับน้อง นี่น้องอีตัดสินใจบันคืออีรอเอาลูกก้อนเนื้อไหวไม่เอา นึกว่าจะไม่เอาถ้าไม่เอาเดินทางนี่วันนี้ดีวะ มันเรื่องอีตามเรามันไม่ตามมันมันไม่ตามก็รับ คือมันก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันเนี่ยมันก็มีศักดิ์ศรี มันก็มีศักดิ์ศรีมันเป็นกษัตริย์เหมือนกันพี่ชายก็มันน่ะครับแล้วปรากฏว่าผีมันใหญ่หญิงทีเดียว เรานี่มันมาอยู่ตรงนี้ไม่ความว่า ตายก็เป็นเท่าๆกันอยู่นู่นถ้าผีมันตามมาทันน้องเช้ามันว่ามันมีพวกเรามาได้กับน้องมันวันนี้เราต้องตายต้องตายเออ ที่นี่ไอ้การที่จะอยู่รอให้มันคลอดนั้นสักว่าว่าเมื่อคลอดแล้ว อ่าไอ้ความรักเราว่างพวกเมียนี่เออนั่นยิ่งได้ลูกก็ยิ่งรักแรงนะ มันว่าเดี๋ยวก็แล้วก่อยไปก็แล้วก่อยตายได้แล้วคนเหลือก็มันมานั่นแหละว่าคืออะไรที่นี่แหละ เราคืนเราแล้วที่นี่ ไอ้พอได้สองแล้วมันว่าเดี๋ยวก็แล้วคืนนั้นพอได้สักสามอ่าเอาแล้วกันนั่นคืนกันจนแม่มันตายนู่นแล้วที่นั่นเมืองนั้น อ่าเอือนกระจุกมากัน อืมฉันทองขนเถอะนะครับน่ากลัวได้เรื่องนี้ มาตัดสินใจไปสักทีนี้ดีกว่าจะกลัวนางยักษ์ วันนั้นไม่บักฟอน นี่เข้าป่าแล้วตั้งหน้าป่ากายจน มาในเมื่อตอนใกล้จะคำ ตามสัญญา นางอัคคีพยายามก้าวป่าใหม่ จัดทหารไปตาวาย ส่งยศตา มันเลือกลิมชิมที่ว่าน แล้วมันก็พามาถึงหน้าตำตอง กองสามี ทุกทุกวันประสงค์ทางนอกมารับ เมื่อน้องกลับได้เห็นน้องประสงค์สิ เหตุจะไม่เหยียบไป เหมือนกับคนไม่มี แล้วมูลก้าวทีส่งซ้ำน่าซ้ำหนักไม่เห็นใจกายอ่อนแล้ว เวนเอ้ย พระสินราย ไปไหนเนี่ย ไปไหนแล้ว โอ้โธ่พระสินราย แล้วไม่เห็นใจกายอ่อน ร้อนใจมาก รู้ว่าปัวจากตั้มไปอะไรนะ มาเห็นรอยบาทา นักหน้านักอีนางอยากนางร้อง กูต้องตายแล้ว โอ้พระสินรายหนีน้องไปแล้ว ว่าโอ้ โอ้ แล้วพี่เคยปลอบแกล้งโลมล่อไปน้องเชื่อเมื่อนี้นะ นี่กูเชื่อคำคมลมก้องใจโดยเลี่ยมเล่ลูกมาให้ตายใจ สงสารลูกในท้องน้องนางอยากเป็นเวรหนักแล้วและลูก ซึ่งผิดถูกอย่างไร ต้องกลับหลังยังเมือง เรื่องอย่างไรจะต้องไปเล่าความตามกิจจา บอกว่าปราสินอะไรชายมนุษย์นี่นะ มาจากจุดแล้วแกรักกูนักนะ กันมีทองก็ไม่เลี้ยง ลายก้าวป้าต้องกลับมาหาเสด็จพี่ที่เวียงใจ รองกลางเดินกลางมากลางพลึก ใจบึกบึกเพราะกลัวตัวจะตัดใจ กันถึงวังยังนครโดยร้อนใจแล้วรีบเข้าไปวันทาเจตานาง แม่เจตานางแล้วรีบไปวันทา โอ้เจตานาง จะไปบอกพี่ ว่าแสง สินราย เป็นโอรสกษัตริย์แห่งนครเบญจคีริน ได้พา โยธาฆ่าคนมามาก ต้องการจะมาบุกเบิก ป่าดงพงไพร ใกล้เขต นครอัคคีรม พอดีพบกับกู แกก็ใช้กำลังพล ลากครา พาไปข่มขืนน้ำใจ แล้วอยู่กินจนมีท้อง แกก็ขับไล่กูกลับ ถ้าไม่บอกว่าอย่างนั้น ที่ไหนเล่า กูจะปลอดภัย โธ่เอ๋ย สินอะไร น้องจำเป็นจะต้อง ใส่ร้ายป้ายสีพี่แล้ว อยาก รำเจ้าว่ามา เป็นเป็น น้องรัก เราผู้สูงสักที สักประเดี๋ยวนางอยากเงี้ยขี้ท่านมาถึงพีแล้วนางร้อง อ้อน้องน้ำตาอ๋อพอดี เอออีอัคคี เออวันนี้กลับมาแล้วหรือนี่กูกำลังจะคอยท่า ไปไหน จริงกูสืบไม่รู้ตามไม่พบ ข้าก็ตายไว้ก็เป็นเธอพี่ฮะอีอัคคี มึงน่ะเป็นน้องของกูผู้เป็นเจ้าแห่งยักษ์ที่ยิ่งใหญ่ฮะมึงไปยังไงมึงมายังไงฮะกายร่างกายของมึงก็ดูมันผอมสู้หน้าตาหรือก็ผิดธรรมดาอะไรมึงไปไหนมาอีอัคคีฮะ ไปไหนยังไงกันบอกกูเดี๋ยวนี้ สุดแท้แต่จะได้โปรด เสด็จพี่น้องนี้เมื่อจากพระนครไปถือว่า อำนาจของพี่แสงเพลิงใครที่มันจะกล้ามาล้วงคองูเห่า
อะไรที่ขาดหินอะไร